เรื่องที่ หกสิบห้า กวีชาวสกอตที่เลี้ยงแกะได้นิดหน่อยนามว่าเจมส์ฮ็อกกำลังตัดสินใจซื้อสุนัขตัวหนึ่งทั้งที่ภายนอกดูดื้อหน้าตาไม่น่ารักแต่เขากลับเห็นความเฉลียวฉลาดในสายตามันจึงยอมแลกกับเงินเพียงกีนีเดียวและตั้งชื่อให้ว่าเซอร์ร่าโดยไม่รู้ว่านั่นคือการลงทุนคุ้มค่าที่สุดในชีวิตเขาเพราะเวลาไม่นานเซอร์ร่าเรียนรู้การต้อนแกะได้แบบน่าเหลือเชื่อกระทั่งอยู่ๆลูกแกะฝูงใหญ่แตกตื่นหายไปในความมืดฮ็อกรีบตะโกนบอกเจ้าเซอร์ร่าแล้วแยกย้ายออกไปตามหาแกะจนสว่างความพยายามล้มเหลวไม่เป็นท่าขณะเดินกลับบ้านมือเปล่าด้วยความเศร้าหางตาสังเกตเห็นเจ้าเซอร์ร่านั่งมองบางสิ่งภาพที่เห็นเล่นเอาฮ็อกต้องทึ่งลูกแกะครบเจ็ดร้อยตัวกำลังทยอยกลับคอกหน้าตาเฉยชนิดนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกสุนัขคู่ใจเขาทำเช่นนั้นได้อย่างไรในค่ำคืนมืดสนิทเพียงลำพังและกล้าพูดได้เต็มปาก
ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดใต้แสงยามรุ่งอรุณ ที่ครุกรุ่นความซาบซึ้งได้เท่ากับเจ้าเซอร่าอีกแล้ว
คุณเชื่อหรือไม่ว่าเคยเกิดขึ้นจริงจากบันทึกหนึ่งร้อยเรื่องสัตว์สุดแปลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งที่ทำให้คนยุคนั้นพากันทึ่งแล้วต่อไปจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามเพื่อไม่พลาดตอนหน้าครับ